ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์เช้าที่พักของเรานะคะ อันนี้เป็นวันที่2ในแม่สายกันนะคะตอนนี้เราก็กำลัง
กดนี้เหรอ กดนี้เหรอ
ใช่ ข้างบน หยอกกัน ก็ตอนนี้เราจะลงลิฟต์คือมันดีมากเลยเนาะไม่ต้องเดินอะคือตอนนี้เรานอนอยู่ที่ชั้นที่5นะคะ EP ก่อนหน้านี้เนาะ
ต้องลงลิฟต์
เราก็จะไป ใช่อุ๊ยฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนี้เหรอ
ใช่ มันเป็นอันเดียวกัน เราจะไปลงชั้น1นะคะ โอเค กับสวัสดี FC ฝั่งประเทศไทยแล้วก็ ทุกๆถิ่นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตื่นเต้นมากกำลังจะไปกินข้าวเช้า
ใช่เขาต้องเรียกว่าให้เดินเดิน
อะไร
ต้องยืนแบบนี้
เรา เคยกินข้าวเช้าอาหารโรงแรมไหม
ยัง
ยังใช่ไหมครั้งแรกของพี่น้องไต้
ยังไม่เคยกินเออใช่
ไม่วันนี้ฉันแต่งหน้าแบบยังไงเนี่ยตื่นเช้ามาเมื่อคืนเราไปแล้ว
ถึงแล้ว ชั้นสามอ๋อชั้นหนึ่ง
ใช่ชั้น1ไปเลย ไปเลย มา ได้เลย ตรงนี้ตรงนี้
จริงนะ
ตรงนี้ใช่ ต้องทำไงบ้างใช่ไหม ตักเอาสวัสดีค่ะ ผัก 5 5 513
ฮะ 513 512 513นี่
ลืมเลย เราก็เลือกที่นั่งของเรา เรามาแค่2คนแล้วก็เอาตรงสว่างสว่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ หรือว่าอันนี้
อันนี้ก็ได้
ไป อันนี้วางไว้ก่อน แล้วก็เราไปตักกันมา
คิดว่าโทรศัพท์
ไม่ใช่ สวยไหมมา กินข้าวต้มหรือว่าอะไรกันวันนี้มีอีหยังพองทายสักหน่อยสิเป็นนางเอกช่องหน่อย
โอ้สวยงาม แสงนี่ก็สวยมากเลยโอ้มีไข่
คนก็สวย
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นเหมือนแฮมอะไรนะ
ไส้กรอก แล้วอันนี้
อาจจะเป็นผัดไทยนี่ นี่ใช่เลยอยากกินข้าวก็ได้ผัดไทยก็ได้เดี๋ยวเลือกดูก่อน
โอ้น่ากินน่ากินน่ากิน เดินเดินเดินไปฝั่งนู้นเนาะ
กินข้าวหรือกินผัดไทย ฉันจะกินข้าว
โอ้มีกับข้าวด้วย
ใช่
โอ
แล้วก็ตัก้เป็นมันบุฟเฟ่ต์
เราหอมเลย
อันนี้ก็เป็นน้ำซุปตักน้ำซุปก่อนไหม
ค่อยๆวางนะ
หอมมากเลย
โอ้นี่จะเป็น
เราเอาจานเดียวกินได้กันเนาะ
ใช่ ทำไมพอมาเอาได้อีกใช่ไหม
ได้เอาได้เรื่อยๆ
อ๋อโอเค
อันนี้เห็ด มีอะไรมีกุ้งหรือเปล่า
อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปเราจะ
โอ้ใช่มีกุ้งจริงเออไม่ใช่
มีกุ้งไม่
ตื่นเต้นไปใหญ่แล้ว
มีแต่หมูใช่ไหม
ไก่ก็มีฝั่งนู้นเป็นไก่ ฉันอยากกินข้าวต้ม นี่
อันนี้โจ๊กเหรอ
อันนี้อร่อยมากเลยดู
นี่อะไรอ่ะ
ข้าวต้มไง
อ๋อ
แล้วก็เครื่องดูสิอลังการไหม้
โอ
นี่สลัด อันนี้กาแฟ
นุ่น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 มายนนิดมายงนิดอ่ะ
ไม่เอาอะไรเอาน้ำซุปมาก่อน
ใช่
ไปเอาข้าวกัน อันนี้เป็นกาแฟเดี๋ยวไปกินทีหลัง ขนมปัง กินยัง มาเราตักก่อนมาให้พี่น้องไตตักก่อนไป
โอเค เอาอะไรเหรอ
เปิดดูอีกรอบ
เอาไหม อันนี้ไม่เอา
เอาสิเพิ่มโปรตีน เอาข้าวเปล่าแล้วก็ตักแกงใส่ในจานเรามา
นี่จานเราไม่
ฉันจะกินน้อยๆแล้วฉันจะไปกินข้าวต้มอีกฉันติดใจข้าวต้มที่นี่มาก
อ๋อ มันเป็นข้าวต้มจริงๆเนาะไม่ใช่แบบว่าข้าวเหนียว
ๆโจ๊กมันเป็น
เออ
ที่นี่เขาจะเรียกว่าถ้าเป็นข้าวต้มบ้านเราเนี่ย
เออ
มันเป็นโจ๊กใช่ไหมถ้าเป็นโจ๊กบ้านเราจะเรียกว่าข้าวต้มสลับกัน
อ๋อ เออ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 ใช่ โอเค
ข้าวฉันเยอะไปแล้วเนี่ย
ไม่เยอะนิดหน่อย
รสชาติอร่อย
อร่อยเนาะ
ผัดอันนี้อร่อยมาก
อันนี้จะเป็นผัดไทยนะครับ
ใช่
ก็น้ำซุปไก่ ใช่ไหม ใช่ แต่เห็นในที่โลโก้ไก่อยู่ตรงนั้น
เป็นไข่เหรอ อร่อย ความบางแล้ว
อ๋อ ดีดีดี
เรียกอีกคนหนึ่ง พี่น้องไปเพิ่มอะไร ให้ทายว่าน้ำตาลแน่เลย <laughs> ขาดน้ำตาลไม่ได้ จะมีเครื่องเคียงแบบว่าครบเลยนะคะเนี่ย นั่งดูทีวีไปด้วยมันเป็นเหมือนโรงอาหารได้ feel แบบเหมือน ร้านอาหารเงี้ย นี่สาวทีมงานใส่ชุดไทยใหญ่ด้วยน่ารักมากเนี่ย อันแน่ ว่าไง อู้ระวังกลิ้งกล้อง
อาจารย์เขาแตกนี่เป็นเรื่องใหญ่นะเนี่ยเอาตะเกียบก็ไม่เอามานี่
เป็นเรื่องใหญ่เลย นี่เอาซ่อมเอา
อันนี้ก็ได้
ซ่อมเลยนั่นแหละ
ซ่อมเหรอ
ใช่เขาเรียกว่าซ่อม
ถ้าซ่อมก็มันพังถึงซ่อม
<laughs> มุกอะไรวะเนี่ยมุกอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
พี่น้อง20 บาท20 บาทใช่ไหมที่เผื่ออะไรนะ
ใช่10 บาท20 บาทก็เล่นนะแน่
โอเคได้กินครบเลยเอาข้าวต้มอีกไหม
กินนี่ก่อนดี
กินนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ไปเอาดีไปเอาดี
ยังฉันกินนี้ก่อนฉันยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
อืมไม่อิ่มก็เอา
กำลังจะจ้องอะไรอีกน้ำส้มมาหมดแล้ว
กล้องสวยมากเลย
สวยเหรอ
ใช่
แน่ฉันสวยแล้วไม่ว่า เอาไปเอาขนมปังมาก่อน
อุ้ย
เอาไป มันไม่เหมือนบ้านเรานะของเรามันจะเล็กๆของเขาดูสิ
โอ้
ตรงมาแผ่นนะ มันจะไหลไป
ใช่ มันจะไหลไปไหลมาเหรออ๋อออกมา
มันจะตกมาตรงนี้ ใช่มันจะตกมาตรงนี้ แอบส่องดูด้วยดูคนส่องกาแฟเอ้ยดูคนส่องขนมปัง อ๋อมันเป็นเหมือนทอผ้าไง มันตกมาแล้ว อุ้ย
อุ้ย
เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหม
ได้เหรอ
มันจะเกรียมหมดแล้วนะเอาอีกรอบไหมมันดีแข็งแต่ก็มัน
อีกรอบอีกรอบ
ฉันจะทานเลยแบบนี้ เราส่องขนมปังปิ้งด้วย
โอ้ร้อน ร้อนมากเลย
ร้อนเหรอ นี่มาแล้วได้แล้วแค่นี้ก็ได้แล้ว
อืมได้ได้ได้
เออได้แล้วไป เอ้ยไปเอาถ้วยเขาเอาถ้วยไม้
ใช่เหรอ
เอาถ้วยไม้เออนี่เอาทานี้ไป ฉันทาอย่างเดียว
เอาเรียนเชิญ
เรียนเชิญเลย
ทาอะไรจะทาอะไร
มา เอาก่อนฉันใส่อย่างเดียวพอฉันไม่กินของหวาน ฉันใส่แค่นี้ ฉันชอบแค่นี้ถ้าเธอเอาไหนบ้าง นี่เหรอนี่เหรอ
ใช่
นี่ไหม
โอ้น่ากินขึ้นทันทีทันทีดูดีขึ้นทันทีอันนี้ไม่เอาแล้ว
อันนี้อีกไหมอันนี้
พอแล้ว
เอาก็ไป เอาถ้วย
อ๋อมีที่ตัดด้วยเนาะ
เอากาแฟ
โอ้อันนี้มันเป็นชาเหรอหรือว่า
กาแฟ
อันนี้นี่นี่นี่
คาเฟอีน นี่เราก็ทำแบบนี้
ลองทำหนึ่งแก้วดูก่อน
อันนี้
ของพี่อ่ะ
เป็นโกโก้ให้ฉันใส่นมก่อน นมผง คอฟฟี่เมท ฉันชอบคอฟฟี่เมท แล้วก็ใส่น้ำตาลน้อยเดียว
จะมีอะไรบ้างน้ำตาลกาแฟเมดแล้วก็โกโก้
นั่นจะเป็นผงโกโก้แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟแล้ว อันนี้เป็นกาแฟอันนี้เป็นชา
เออเออเออชาก็มีนั่นไงบอกว่ามัน
ฉันกินกาแฟได้ไหม
ถ้ากินกาแฟนี่มันต้องใส่น้ำร้อนใช่ไหม
นี่น้องอยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้มันอ่านว่า
คาเฟ่
อันนี้อ่านว่ากาแฟอันนี้อ่านว่า
คาเฟ่ คาเฟ่
<laughs> อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำร้อน
อันนี้เป็นน้ำร้อน
กินน้อยเดียวพอไหม
ได้แล้วเหรอ
พอละกินเยอะไม่ได้ เธอจะกินชาเหรอ
ใช่
ฉันว่าฉันใส่นมอีกน้อยหนึ่งได้ไหม
อันนั้นนมเหรอ
เออ Coffee Mate นมแบบ Coffee Mate
โอ้เช
เขาแบบกินแบบสวยๆนิดหน่อยกินก็เลย IFC หมดเลย
อันนี้จะเป็นกาแฟอันนี้จะเป็นชา นี่จะเป็นน้ำร้อนนะครับ
ไปสิไปเอาสิ
เนี่ยนะ
ถึงตาพี่น้องตายแล้วเว้ยจะเอาไหนเว้ย เอาอะไร
เอาชาดิ
เอาชาเหรอเขาใส่ผงนมด้วยเหรอชา
อืม ใช่บ้านเรายังใส่เลย
อายเขาหมดแล้วนี่
น้ำตาลนี่โดดได้ก็โดด
โอ้3 ช้อนเลยเหรอขนาดลดแล้วนะเนี่ย
ใช่
เห็นไหมโลโก้ทุกคนน่าจะรู้แล้วอ่ะ
อ๋อนี่จะเป็น
ขนาดถ้วยชามก็เป็นชอหมดเลยชอพาเลทเงี้ย
ชอ อ๋อชอชอช้างเหรอ
อืม ชอโซ่ปะ ให้ดูสิ
พาเป็น
ผาแตกนั่นเหรอ ผาแตกก็เลยตรงนั้นนิดหน่อยปะ ตลาดไอ้
ตรงไหน
ไม่ใช่ ขึ้นกับรอยเบ้านี่ปะ
อ๋อไม่ใช่ผมว่าน่าจะเป็นที่เราไปเมื่อวานอะแถวๆนั้นนะ
ผาแตกมันอยู่ข้างบนนะ
ข้างบนเหรอ
เออ เราอยู่ข้างล่างเนี่ยอันนี้เราอยู่เวลาเราเข้าด่านมาเราอยู่ซ้ายมือ
อ่า
ผาแตกมันจะอยู่ขวามือ
อ๋อมีแบบนี้เหรอ
เหมือนจานะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนไม่สายก็ขออภัยด้วย ไปไหน
อร่อยไหมครับ
ฉันยังปรุงกาแฟไม่เป็นแต่ว่าหอมอร่อยนะ
มันเป็นกาแฟจริงๆเนาะ
แต่ว่ามันเหมือนเป็นอเมริกาโน่อย่างเงี้ยมันคมแบบเหมือน
อ๋อ หรือว่าคาปูชิโน่
เออถ้าคาปูชิโน่เนี่ยมันจะ มีนมเยอะหวานแบบประมาณโอเค
อ่า
อันนี้ประมาณแบบขมน้อยหนึ่งก็อเมริกาโน่เออใช่แล้ว
ประมาณนั้น
อ๋อ ได้เลยเนี่ยดื่มเลย อ่า อืมอร่อย อร่อยนะขนมปังปิ้งด้วย วันนี้เราก็ หนึ่งมื้อกับอาหารที่โรงแรมนะครับเออ
อาหารเช้า
ถือว่าโอเคมากนะคะ ในราคานี้พร้อมอาหารเช้าแล้วก็เหมือนยังไงอะที่พักก็มีน้ำอุ่นน้ำร้อนอำนวยความสะดวกคือพร้อม ระดับแบบดาราเนี่ยมาพักเยอะมากนะคะใช่เราไปดูรูปสิ
นี่เหรอ เออเนาะเออ
แบบเหมือน
ผมเห็นว่าพี่ตุลบริสแลมเออ
พี่ตูนบอดี้สแลมก็มาแล้วก็ แจ็คเออใครเอ่ยอย่างเงี้ยมาเยอะมากนักร้องเงี้ยอืม อร่อย
โอ้อันนี้
อันนี้อะไร
น้ำลานั่นเนี่ยมันไม่ใช่ชาเบียร์ ชาแต่ว่าชาอยู่ แล้วเรากินกาแฟดีกว่า
อะไรนี่ ใส่น้อยเดียวพอ
มันเป็นชาที่นั่นนะ
ใบชาใช่ไหม
เออเออ
น้ำลาใบไฟลาเนี่ย
เออเออเออนั่น
อ๋อ
ใช่นะ
ไม่พอมาเติมอีกมีข้างๆเราเองดูบนโต๊ะเราก่อน
นางแปงกินขนมยังไม่พอ ไปเอาขนมอีกนะครับเนี่ย นั่นนั่นรอรอ เนี่ย ระหว่างรอก็ทำท่าด้วยแน่แน่คนอื่นมองหมด <laughs> จนขนม ไหม้หมดแล้ว เออเฮ็ดอยู่นี่ครับพอแสงนี่ก็สวยเลย
อิ่มแล้วใช่ไหม
หล่อขึ้นมาทันทีเลย
อิ่มแล้วไปไหนต่ออันนี้มันเป็นโรงอาหารนี่
อิ่มแล้ว
อ่านว่าอะไร
อะไร
สวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> อรุณสวัสดิ์เช้านี่เธอถ่ายฉันหน่อยสิ
ถ่ายแบบนี้
เห็นแล้ว เขินแล้วเนี่ยเขินแล้วเนี่ย ไปแล้วไปต่อแล้ว ฮัลโหล
เออ
ถ่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่รู้ว่าจับแบบนี้ไปไม่ต้องสลับกล้องแล้วอ่ะ
เขินมาก มาแล้ว
มาแล้ว
ไวมากเลยเนาะ
ใช่
กุญแจ
มันมีคำแนะนำนะเนี่ยขออ่านมาคำแนะนำ
No smoking
No smoking ห้ามสูบบุหรี่
ใช่
ถ้าสูบบุหรี่มันจะ
ปรับ
มีควัน
5,500 กิโลเอ้ย550 กิโลตายแล้วใครจะขึ้นตั้ง 5,000 ขึ้นได้ประมาณไม่เกิน8 คนนะ
นั่นน่ะ
8 people เอ้ยไม่ใช่สี่
เอาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วไวมาก เป็นไงกันบ้าง
เรามี50
โอ้รู้สึกว่าแสงสวยมากในโรงแรมเนี่ยดูสิ
เนาะ
เนาะขนาดกล้องธรรมดาแล้วเนี่ย เกือบไปแล้วก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องผิด ไปจนสุดเลย แล้วก็มาให้ดูวิวก่อนจริงๆแล้วเมื่อวานเราถ่ายวิวไปแล้วนะ ไปจนสุดซอยเลย ไปเอ้าเธอไม่มาใส่นี่ละ กุญแจมันอะ จูดเข้ามาในห้องพักของเราเลยครับพักผ่อนแป๊บสัก5 นาทีรกรุงรังมากเลยดูดิ